ไม่ข้ามนะ ไม่ข้ามนะ กินข้างล่างเลย หญ้าเยอะแยะ รกไปหมด กินให้เกลี้ยงเลย ลงล่างเลย เนี่ยใบต้นทงต้นถั่วนี่กินมาถั่วแปบหรือถั่วอะไรก็ไม่รู้ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เออ เดินดีๆ ท้องแก่ๆ อะ ใบยูคาลิปตัสนี่ก็กินนะครับ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจนะครับผม อยากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะโทรมาพูดคุยปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 นะครับผม เบอร์สองเบอร์ครับ กินให้อิ่ม หญ้ามันเยอะ หลายเดือนเลยน้ำท่วมเนี่ย เพิ่งได้ลงกันไม่กี่วันนี้เอง 2-3 วันที่ลงมาเนี่ย ยังเหลืออีกเต็มหนุนท่วมหัวหมด ตกมาแดดๆ นี่แหละ ถ้าเย็นแล้วลงมายุงเยอะอีก ในป่าในโรงหญ้ายุงเยอะ ก็ต้องคอยดู ว่ากินตรงไหนได้มั่ง กินตรงไหนไม่ได้มั่งนะ ข้างๆ ก็เป็นนาข้าว ก็คอยดูนะครับผม แต่แกะเราเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่แล้ว สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผม เลี้ยงตามธรรมชาติ เช้าก็กระถิน สายลุย สายลุยโดยตรงเลยต้องเข้าใจ นี่ต้นหญ้านะ ไม่ใช่ต้นข้าว ต้นหญ้านะครับผมเนี่ย กินดี